ขึ้นมาไหมขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม โอ้โหขึ้นได้ขึ้นได้โอ้โหดู เอาขึ้นทางวิบาก นี่ขึ้นไปเดินขึ้นไป โอ้วิบาก หาไถยกล้อขึ้นทางวิบาก ยกล้อขึ้นทางวิบากทำไง บุนบุนแวบเฮ้ย ขึ้นไป บิดด้วยบิดด้วย บิดด้วย อ่ะดันดันดันรถมาเอาโอ้โหทางวิบากก้อนหินเยอะแยะเลยทางวิบาก สำหรับน้องแผ่นดินคนใหม่นะครับ วิบากสุดแรง ขึ้นมาไหมขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม โอ้โหขึ้นได้ขึ้นได้โอ้โหทางวิบากบุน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 โอ้โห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 อย่างแรงอย่างแรงอย่างแรง โอ้โหสุดยอดไปเลยครับโอ้โหโอ้โหสเต็ปสเต็ปเท้าสเต็ปเท้าหมุนหลัง เบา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 โอ้โหโอ้โหวิบากวิบากโอ้โหโอ้โหโอ้โห สะดุดสะดุด โอ้โหปั่นสุดแรงเลย ไปแล้ว